ทุกคนพอดีว่าของแถวบ้านเนมอะคือน้ำมันแห้ง แล้วมันก็มีแอ่ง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 อะตลอดทางเลยแต่ว่าคนตีเยอะมาก
ใช่เราก็ลองมาเดินตีดู
คน ใช่ พอดีว่าน้ำมันเหลือแบบว่า เห็นตัวเลยอะเออ ก็แค่จะมาลองเพราะว่ายังเห็นตัวแบบขึ้น เนาะตากล้อง เดี๋ยวมาดูกันว่าเนมจะแห้วหรือจะรอด
ใช่ ไปไปไปเดินไป มันมาแล้ว
เอา ไม่กัดแล้วแน่เลย
ไม่กัดแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กะจะให้มันแบบพาวืดเข้าป่าไป
ไม้แรกเลย ตัวไม่เล็กนะ
ทุกคนครับ ไม้แรกกัดเลยครับ ดูดูเข้าไปของเขาไม่ติดลม ทิบหาย แล้วก็ไปปุ๊บเรียบร้อย สีขาว
นี่ทุกคน แต่ก็
รองเท้าก็ขาด
รองเท้าขาดเถอะทุกคนแต่กล้องเดินตามเนมแต่ดูเนมดิ อู้เนมสะอาดอยู่เลยแต่ตากล้องเนมทำไมแบบ มอมอะไรขนาดนี้อะ มาแล้ว
โอ้โหมองไม่เห็นเลยทุกคนมันกัดอยู่ข้างพักนู้น
สะใจมาก อุ้ยดูตัว
เอ้ยได้แล้ว
ได้แล้วทุกคน นี่ เต็มปากเต็มคำคือปากปากปลาเท่ากบอ่ะ นี่นะคะกบที่เนมใช้ก็นี่เลยยักษ์ยางสีเขียวนะ
ใช่
นี่นะส่วนคันที่เนมใช้ก็นี่เลย คันแมดด็อกนะคะเวทแปดสิบหกนะคะสาย
อ่า
พี อี หนึ่งจุดห้า นะ
นี่ทุกคนดูนะ ใครบอกตกปลาง่าย ลองดูนะทุกคน
อยู่ อยู่ไม่อยู่แล้ว อะไรอ่ะ
ทุกคน
คืออะไรวะ ไม่โดนเบ็ดแน่เลยเนี่ย
ใช่เบ็ดเบ็ดมันไม่โผล่
โอ้โห สันดาน
เอฟ ซี ครับเดี๋ยวนี้เขาใช้เบ็ดคล่องเหลือเกิน โอ้ไม่โดน ทุกคน
โอ้ โห ไอตัวที่กัดเราใช่ปะวะ อุ้ยใช้สวยนะ ทุกคนนี่นะคะเหยื่อที่เนียมใช้ก็นี่เลยยักษ์ยักษ์สีเขียวเห็นไหมนี่
สุ่มสุ่มนี่สีเขียว
นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นแค่เสี้ยวตาก็เห็นไหม
เห็นแล้วจ้าโอเค
ทำไม ทำไมตามันเป็นสีเขียวอะป่า เห็นปะ
ใช่
น่ากลัว ส่วนคันที่เนียมใช้นี่เลยนะคะคันแมดด็อกนะคะเวทแปดสิบหกนะคะ
อืมอืมแล้วก็สาย
คู่กับสายฮอกอายนะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะวันนี้เนียมใช้เบส
ใช่
ก็ หลังจากที่มันกัด แล้วมันโดน เงี้ยเบ็ดเงี้ยงเดียวแล้วบางทีก็เล็กเกินกัดได้แค่ใบหลิว
ใช่ แล้ว หลุดมั่งอะไรมั่ง
อืมใช่ ไปเดี๋ยวก็แข่งใกล้หมดเดี๋ยวเพื่อนเนียมอาจจะลองตีสองสามไม้แล้วก็อาจจะกลับบ้านแหละ
ลองไป เพราะว่าตอนนี้แสงเริ่มหมดแล้ว
ใช่ใช่ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้เนียมด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เนียมด้วยนะคะตอนนี้เนียมก็ ไหวอยู่แล้วเออป่วยแต่ก็ไหวอยู่แล้ว
ป่วยแต่ก็มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูเนาะ
ใช่ โอเคค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะ